แนวข้อสอบ นักธรรมเอก วิชา พุทธานุพุทธประวัติ สอบในสนามหลวง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ข้อหนึ่ง พระสารีบุตรปรินิพพานที่ไหน ท่านเลือกสถานที่นั้นเพราะเหตุไร ตอบ ที่นันทคาม แคว้นมคธ เพราะตั้งใจจะไปโปรดนางสารีพรามณีผู้เป็นมารดาของท่าน ให้พ้นจากมิจฉาทิฏฐิก่อนที่ท่านจะปรินิพพาน ข้อสอง พระมหากัสสปะกับพระรัฐบาลออกบวชเพราะมีความคิดเห็นต่างกันอย่างไร ตอบ พระมหากัสสปะออกบวชเพราะคิดเห็นว่าผู้อยู่ครองเรือนต้องคอยนั่งรับบาป เพราะการงานที่ผู้อื่นทำไม่ดีมีใจเบื่อหน่าย จึงละสมบัติแล้วออกบวช พระรัฐบาลออกบวชเพราะว่ามีความคิดเห็นตามธรรมุเทศ เก้าข้อที่พระศาสดาทรงแสดงว่า หนึ่ง โลกคือหมู่สัตว์ อัญชราเป็นผู้นำเข้าไปใกล้ไม่ยั่งยืน สอง โลกคือหมู่สัตว์ ไม่มีผู้ป้องกัน ไม่เป็นใหญ่จำเพาะตน สาม โลกคือหมู่สัตว์ ไม่มีอะไรเป็นของตน จำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงไป สี่ โลกคือหมู่สัตว์ พร่องอยู่เป็นนิจ ไม่รู้จักอิ่ม เป็นทาสแห่งตัณหา ข้อสาม พระเจ้าพิมพิสาร เมื่อครั้งยังเป็นพระราชกุมาร ได้ตั้งความปรารถนาไว้อย่างไรบ้าง ตอบ ได้ตั้งความปรารถนาไว้ว่า ข้อหนึ่ง ขอให้ข้าพเจ้าได้รับอภิเษกเป็นพระเจ้าแผ่นดิน มคธนี้เถิด ข้อสอง ขอท่านผู้เป็นพระอรหันต์ ผู้รู้เอง เห็นเห็นเองโดยชอบ พึงมายังแว่นแคว้นของข้าพเจ้าผู้ได้รับอภิเษกแล้ว ข้อสาม ขอข้าพเจ้า พึงได้เข้าไปนั่งใกล้พระอรหันต์นั้น ข้อสี่ ขอพระอรหันต์นั้นพึงแสดงธรรมแก่ข้าพเจ้า ข้อห้า ขอข้าพเจ้าพึงรู้ทั่วถึงธรรมของพระอรหันต์นั้น ข้อสี่ สตานุสารีวิญญาณคืออะไร เกิดขึ้นแก่พระมหาบุรุษความว่าอย่างไร ตอบ วิญญาณไปตามสติความว่า ธุรกิริยานี้จักไม่เป็นทางเพื่อการตรัสรู้ แต่อานาปานสติปฐมฌานจักเป็นทางเพื่อการตรัสรู้แน่ๆ ข้อห้า มหาปุริสลักษณะมีกี่ประการ พระอะพระอุณาโลมกับพระอุณหิตต่างกันอย่างไร ตอบมีสามสิบสองประการ พระอุณาโลมได้แก่พระโลมาที่ขาวละเอียดอ่อนคล้ายสำลีอยู่ระหว่างพระ ขนง ส่วนพระอุณหิสนั้นได้แก่พระเศียร ที่กลมเป็นปริมณฑลดุจประดับด้วยกรอบพระพักตร์ ข้อหก พระสาวกรูปใดเป็นเอทัคคะทางมีปัญญามาก ทางขยายความย่อให้พิสดาร ทางมีวาจาไพเราะ ทางทรงจีวรเศร้าหมอง และในท่านเหล่านั้น องค์ใดเป็นที่เลื่อมใสของผู้เป็น รูปปมานิกา โคสัปปมานิกา ลู ขัปปมานิกา และธัมมปมานิกา ตอบ พระสารีบุตรเป็นเอตทัคคะทางมีปัญญามาก และเป็นที่เลื่อมใสของผู้เป็น ธัมมปมานิกา พระมหากัญจายนะเป็นเอเอตทัคคะ ทางขยายความย่อให้พิสดาร และเป็นที่เลื่อมใสของผู้เป็นรูปปมานิกา พระโมคคราชเป็นเอทัคคะ ทางด้าน ทรงจีวรเศร้าหมอง และเป็นที่เลื่อมใสของผู้เป็น ลูขัปปมานิกา พระโสนกุติกันนะเป็นเอทัคคะทางมีวาจาไพเราะ และเป็นที่เลื่อมใสของผู้มีโคสัปปมานิกา ข้อเจ็ด พระพุทธเจ้า ตรัสสอนพระราธะว่าสิ่งใดเป็นมาร ท่านจงละความกำหนัดพอใจในสิ่งนั้นเสีย มารในที่นี้หมายถึงอะไร ตอบ หมายถึงรูปเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ข้อแปด พระอรหันตสาวกสิบองค์แรกในพระพุทธศาสนา คือใครบ้าง มีท่านใดได้รับเอทัคคะบ้าง และเป็นเอทัคคะในทางไหน ตอบ คือพระอัญญาโกณฑัญญะ พระวัปปะ พระภัททิยะ พระมหานามะ พระอัสสชิ พระยสะ พระวิมลละ พระสุภาหุ พระปุณณชิ และพระคัมวปติ มีพระอัญญาโกณฑัญญะรูปเดียว ในทางรัตตัญญู ผู้รู้ราตรีนาน ข้อเก้า ถูประหะบุคคลคือใครมีกี่ประเภทอะไรบ้าง ตอบ คือบุคคลผู้ควรแก่การสร้างสถูปไว้ประดิษฐาน มีสี่ประเภท คือ หนึ่ง พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สอง พระปัจเจกพุทธเจ้า สาม พระอรหันตสาวก สี่ พระเจ้าจักรพรรดิราช พระเจ้าจักรพรรดิราช พระเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้าจักรพรรดิราชะ พระเจ้าจักรพรรดิ ราชะ ข้อสิบ อภิญญาเทสิธรรมมีอะไรบ้าง ทรงแสดงแก่ใครที่ไหน ตอบ มีสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด มรรคมีองค์แปด ทรงแสดงแก่ภิกษุผู้อาศัยอยู่ในเมืองเวสาลี ที่กุตาคารศาลา ป่ามหาวัน